รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายสิงหาเพชรหนองชุม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบางเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โรงเรียนบ้านบางเจริญ ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านบางเจริญ ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สามงาน เก้า ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน คือหมู่ที่ สี่ ห้า และ หก โรงเรียนบ้านบางเจริญมุ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิต ทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบัน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสอง คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่แล้วมา ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้คิดริเริ่ม พัฒนาภารกิจในสถานศึกษา โดยการจัดประชุมภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วย การประชุมคณะครู ประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน มีการประเมินความต้องการความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินงานตามแผน เป็นแบบอย่างที่ดี และได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินการตามแผนอย่างมีคุณภาพ นิเทศการสอนแบบ Active Learning สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูเป็นประจำ และมีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือวัดที่หลากหลาย ได้มีการริเริ่มพัฒนาประชุมคณะครูเพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่ได้กำหนดไว้ในหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาโดยเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู มีการจัดเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ผลิตสื่อใช้เอง และเตรียมแหล่งการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน พร้อมทั้งออกแบบเครื่องมือวัดและประเมินผล สนับสนุนครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ตามแผน มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผลนำไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เช่น แบบสังเกต แบบทดสอบ แบบสัมภาษณ์ โดยมีหลักฐานร่องรอยของการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ได้มีการริเริ่มดำเนินงานพัฒนาต่างๆ ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการส่งเสริม สนับสนุน โดยครูร้อยละ แปดสิบ มีการผลิตสื่อนวัตกรรม และมีเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่ตรงตามหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาวางแผนการนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีปฏิทินการนิเทศชั้นเรียน มีการออกแบบการสอนที่ชัดเจน สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี ให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ เช่น จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบ ครอบคลุมภาระงานทั้งสี่กลุ่มงาน และปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งส่งผลให้ครูร้อยละหนึ่งร้อยมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนบ้านบางเจริญ มีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาอย่างชัดเจน เป็นระบบ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างครอบคลุมรวดเร็วต่อการใช้งาน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารการจัดกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประสานความร่วมมือ สร้างเครือข่ายกิจกรรมนักเรียนแกนนำ นักเรียนผู้ปกครอง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนสถานศึกษาสีขาว มีการริเริ่มพัฒนาในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ช่วยเหลือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างชัดเจน โดยข้าพเจ้าและครูได้สำรวจข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการออกเยี่ยมบ้านจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงครูคัดกรองและจำแนกผู้เรียนเป็นกลุ่มตามสภาพของผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดกิจกรรมป้องกันแก้ไขและพัฒนาผู้เรียนตามสภาพอย่างเหมาะสม ด้านที่สาม ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน พัฒนาการบริหารการเปลี่ยนแปลงและมีนวัตกรรม เพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ พัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกโดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ให้คำปรึกษากับผู้อื่น มีการริเริ่มพัฒนาการศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและเกิดประโยชน์กับผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยผู้บริหารสถานศึกษา ผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ร่วมมือเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ มีคุณธรรม จริยธรรมตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด
สี่จุดสอง ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริหารด้านวิชาการ ชุมชน และงานกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน
ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้รับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะภาษาไทย และการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครูผ่านระบบออนไลน์ ตามสถานการณ์ปัจจุบัน และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้รับการอบรมพัฒนาตนเอง และขยายผลการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ทักษะภาษาไทย อังกฤษ เทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ และพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ตามกลุ่มเป้าหมายที่สูงขึ้น รวมถึงมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพนำเสนอต่อที่ประชุมระดับเครือข่ายอย่างน้อยปีละสี่ครั้ง
ข้าพเจ้าได้นำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ร่วมกับการใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และเผยแพร่ผลงานด้านต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ Facebook ไลน์ ข้าพเจ้าและครูนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยเป็นผู้นำด้านคุณธรรม
สรุปข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ประเด็นท้าทายประเด็นที่หนึ่ง นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา มีความปลอดภัยจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี ประเด็นท้าทายเรื่อง ริเริ่มพัฒนาการจัดทำโครงการ โรงเรียนสวยสะอาดบรรยากาศน่าเรียนรู้ปลอดภัย
นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเสริมการจัดการศึกษาโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่เน้นพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน สร้างอาชีพและรายได้ที่เหมาะสม หนึ่งโรงเรียนหนึ่งทักษะอาชีพ เรื่อง กิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ ประเด็นท้าทายประเด็นที่สามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสวงหาความร่วมมือมาพัฒนาการศึกษา การประสานสัมพันธ์เครือข่าย องค์กร ทีมงาน เพื่อมาร่วมพัฒนา การระดมทรัพยากรการป้องกันการร้องเรียน การเป็นผู้นำและเป็นที่ยอมรับในชุมชน รวมถึงการเป็นผู้นำในการไกล่เกลี่ยแก้ปัญหา เรื่อง แสวงหาความร่วมมือมาพัฒนาการศึกษา การประสานสัมพันธ์เครือข่าย องค์กร ทีมงานเพื่อมาร่วมการพัฒนาการระดมทรัพยากร
ผลงานรางวัลที่ปรากฏในรอบ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน จากศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ ผ่านการคัดเลือกแนวคิด Key Concept โดยสำนักงานกรรมการการเลือกตั้ง รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา ได้แก่ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน จากศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ ผู้บริหารสถานศึกษาที่เป็นเลิศด้านการศึกษาและสนับสนุนการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ Best Practice ระดับดีมากประเภทผลการประกวดบทความ บันทึกการเดินทางการเรียนรู้คลิปสั้นกระบี่ Rally Team สองพันยี่สิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ รางวัลครูได้แก่ นางนฤนงอินแก้ว ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นางสาวศุภณัฐ พรหมสุวรรณ นางสาวมนชนกชัยสอน ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน สอง ดี แอนิเมชัน ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นางสาวมัทนีศรีวิโรจน์ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน นางณัฐการแก้วสำลี นางภาวัตวดีรักษารัตน์ นางสาวธิตินันท์สามแก้ว นางจิตราคเนจิราการกุล นางสาวจิราวัลย์จินดา ผลการพิจารณาแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ Active Learning สังคมศึกษา แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกระบี่ นางนฤนงอินแก้ว ครูที่เป็นเลิศด้านการศึกษาและสนับสนุนการศึกษา นางสาวมัทนีศรีวิโรจน์ ระดับยอดเยี่ยม นางสาววัชรีช่วยเกิด ระดับยอดเยี่ยม นางจามรีเรืองนุ่น ระดับดีมาก ผลการดำเนินงานที่มีความโดดเด่น หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามนโยบายจุดเน้นสพปกระบี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนักเรียนได้แก่ เด็กหญิงทิพย์ธัญญาสุทธิ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม เด็กหญิงปนัดดาเทพคง เด็กหญิงวิภาดาอินนาวา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน สอง ดี แอนิเมชัน ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม เด็กหญิงอาทิตยาเก้าเอี้ยน ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวขิมเจ็ดหย่อง ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม เด็กหญิงชาลิสาเพชรรัก นักเรียนที่เป็นเลิศด้านการศึกษาและสนับสนุนการศึกษา
ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนร่วมมุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ อยู่อย่างปลอดภัย เก่ง ดี และมีความสุข ข้าพเจ้านายสิงหาเพชรหนองชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางเจริญ รวมนำครู บุคลากรสู่ทีม เรารักบางเจริญ